ยูฟ่าหนึ่งสี่เจ็ด เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมโกกากฟอร์เซียนนะครับผมประจำวันวันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันจันทร์แล้วนะครับผมเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับผมวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วกันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเล่นเสือมังกรแล้วกันเนาะนะครับ ก็เข้าหน้าห้องมาก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะ เริ่มมาเลยแล้วกันนะครับวันนี้บวกเบาๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ทุนน้อยๆนะครับผมใครที่เรียกว่าทุนน้อยๆนะครับ ทุนไม่เยอะนะ เราจะ <coughs> บวกวันวันละสักห้าร้อยพอเนาะเออนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยโกจะพาไปจัดเสือมังกรสักหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผมหรือว่าเล่นยังไงให้บวกนะครับผมนะให้ได้เงินแล้วกันเนาะเออนะครับ มานะครับผม ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมนะ มา สำหรับใครที่จะสมัครมาเล่นเว็บด้วยกันนะครับผมสมัครเข้ามาได้กันที่นะครับ แอท ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด เอส ดอท คอม แล้วกันนะครับก็แจ้งแหล่งที่มาด้วยเราจะมีลิงก์นะครับผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะนะครับก็กดสมัครเข้าไปได้ที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มไม้แรกกันเลยแล้วกันนะครับก็จะเริ่ม เบาๆไปก่อนแล้วกันนะ ไม้นี้ไปอยู่ที่ดราก้อนเลยแล้วกันนะครับห้าร้อยบาทไอ้ หนึ่งร้อยนะครับผมนะขอบวกวันละห้าร้อยพอละนะครับผมเอาแบบน้อยๆนานๆแล้วกันเนาะเออนะ นะครับ สำหรับใครที่ทุนน้อยๆนะฮะทุนน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องรีบนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเอาเปิดมาสี่แต้มโอเคไม้แรกโดนไม่เป็นไรนะ โอเคละไม้แรกโดนไม่เป็นไรนะครับผมนะ วันนี้โกมีทุนอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะ ว่าจะ ค่อยๆปั้นให้มันได้สักห้าร้อยอ่ะเนาะเออนะครับ ไม้แรกผ่านนะครับผมโดนไปนะครับผมอ่ะเรามาดูกันไม้ที่สองแล้วกันนะครับไม้ที่สองเนี่ยโกเลือกไปอยู่ที่ไทเกอร์แล้วกันนะครับ โกทบไปเลยเนาะสองร้อยนะครับนะ ทบไปเลยแล้วกันสองร้อยนะครับ ยู มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไม้นี้นะครับผม จะออกไปอยู่ที่ฝั่งไหนเนาะนะครับ สี่แต้มเอาละมีลุ้นแล้วครับผมมีลุ้นละ โอเค นะ โอเคนะครับผมบวกมาแล้วนะครับ ใครที่สนใจรับสูตรไปใช้นะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับผมนะเรามีสูตรให้ใช้ด้วยนะครับผมนะเออ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นอีกเพียบเลยนะครับใครที่สนใจนะครับมาเล่นเว็บเดียวกันกับโกนะฮะสมัครเข้ามาได้กันที่ แอท ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด เอส แล้วกันนะครับไม้นี้เนี่ยโกยังตามไปอยู่ที่นะครับผมไทเกอร์เหมือนเดิมนะ ไทเกอร์เหมือนเดิมไม้นี้โกขออนุญาตทบเป็นสี่ร้อยบาทเลยแล้วกันนะครับ นะ <coughs> ทบเป็นสี่ร้อยบาทเลยนะเออ เรามาลุ้นกันนะครับนะ มาขอสวยๆหน่อยจ้าเอ้าสี่แต้มเรามีสิทธิ์แล้วนะครับเออนี่ไง นะครับผม เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าวันนี้บวกมาแล้วนะครับผมตามเป้าเลยนะครับผมก็แทงไปทั้งหมดสามไม้ด้วยกันนะครับผมก็ถือว่า ตามเป้าแล้วนะครับเนี่ยบวกมาห้าร้อยบาทนะครับค่อยๆเล่นนะครับผมนะค่อยๆอ่านเขาไพ่ไปแล้วกันนะครับส่วนเรื่องสูตรเนี่ย เราไม่ให้ใช้นะครับเออใครที่อยากได้สูตรไปใช้เนี่ยโกเอาไปให้ใช้ได้เลยนะฮะนะเออแต่วันนี้เราไม่ได้เอามาให้ใช้นะฮะใครที่อยากมีสูตรไปใช้นะ จัดมานะฮะสมัครเข้ามาได้ที่ แอท ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด เอส ดอท คอม แล้วกันนะครับก็เราจะมีลิงก์ใต้คลิปนะฮะลิงก์ใต้คลิปนะฮะโกจะปักไว้ให้นะครับใครที่สนใจก็สมัครเข้ามากันได้นะครับนะโอ้โหไม้นี้เสมอนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจก็อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปลงลงแทงนะครับนะเออเอาที่แบบว่ามั่นใจมั่นใจก็ค่อยแทงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการเดินเงินนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับนะก็วันนี้โกก็บวกมาแล้วนะครับ แทงสามไม้นะครับผมบวกมาสองนะครับผมแล้วก็เสียไปหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้บวกตามเป้าแล้วแล้วกันวันนี้โกต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะใครสนใจมาเล่นเว็บเดียวกันกับโกนะครับสมัครเข้ามาได้ที่ แอท ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด เอส แล้วกันนะครับก็ช่องทางสมัครก็แจ้งมาจากช่อง YouTube แล้วกันเนาะ